อาคารสำนักงานเขตบางพลัดหลังเก่า ถูกดัดแปลงให้เป็นศูนย์ฝึกอาชีพ บางพลัด สถานที่ถ่ายทอดความรู้ด้านอาชีพ ให้กับผู้คนปีละกว่า เจ็ดพัน คน ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนฝึกอาชีพ จากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ ซึ่งหลายคนต่างให้คำนิยามสถานที่แห่งนี้ว่าตลาดวิชา เพราะนอกจากจะมีวิชาชีพให้เลือกเรียนหลายแขนงแล้ว ที่สำคัญยังเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยค่ะ ศูนย์ฝึกอาชีพ บางพลัด เปิดสอนวิชาชีพมากกว่า สิบแปด วิชา อาทิเสริมสวย ตัดผมชาย ศิลปะผ้าบาติกมัดย้อม เทียนแฟนซี นวดแผนไทย และอาหารนานาชาติ โดยผู้เรียนส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มผู้ว่างงานที่ต้องการมีอาชีพ แม่บ้านต้องการหารายได้เสริม นักเรียนนักศึกษาอยากหาความรู้ในช่วงปิดเทอม รวมถึงเจ้าของธุรกิจ
ตั้งจริงวัตถุประสงค์เริ่มแรกจริงๆนะก็ต้องการช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อยได้โอกาสทางการศึกษาได้มาเรียนฝึกอาชีพแล้วก็เอาวิชาเราเนี่ยไปประกอบอาชีพแต่ตอนหลังวัตถุประสงค์อันนี้มันก็ชักเปลี่ยนไปตอนหลังนี่ก็ชักมีคนที่ว่า ต้องการไปอะไรไปเพิ่มรายได้เขาหรือบางคนเขารู้ว่าช่องทางในการเรียนเนี่ยของเรามันสอนให้ฟรีบางคนไปเรียนบางที่เนี่ยเสียเงินเสียอะไรเยอะเสียทองเงินทองเยอะของเรานี่สอนฟรีหมดมาเรียนที่เราเนี่ยเราสมัครก็แค่เป็นคนสัญชาติไทยแค่นั้นเองแล้วก็มีรูปถ่ายสองรูปขนาดหนึ่งนิ้วและสำเนาบัตรประชาชนสมัครแล้วก็เรียนได้เลยครับ เวลาเรียนก็มันมีเรามีหลักสูตรอยู่สองหลักสูตรนะครับมีหลักสูตรคือจันทร์ถึงศุกร์ก็เข้าเก้าโมงครึ่งเลิกบ่ายสองโมงครึ่งวันละสี่ชั่วโมงและเสาร์อาทิตย์ก็เก้าโมงเลิกบ่ายสามวันละห้าชั่วโมง เราจะหยุดอย่างเดียวคือวันนักขัตฤกษ์แค่นั้นนะ
อย่างห้องเรียนอาหารนานาชาติแห่งนี้ ซึ่งผู้เรียนส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหาร รีสอร์ท หลายคนมาเรียนเพื่อต่อยอดธุรกิจ และด้วยค่าใช้จ่ายด้านอุปกรณ์ และวัตถุดิบในการทำอาหารเพียงวันละ สองร้อย บาท ซึ่งนับว่าไม่แพงเลย หากเทียบกับการไปเรียนที่อื่น ที่สำคัญ อาจารย์ผู้สอนก็เป็นผู้มีความรู้และประสบการณ์ตรง หลายคนจึงติดใจเรียนต่อเนื่องมาอย่างหลายเดือนแล้ว
คือให้เขารู้รู้ส่วนส่วนที่เราจะต้องซื้อนะเครื่องกระป๋องอะไรเอ่ยอะไรพวกเนี้ยแล้วของ import อ่ะพวกผัก import พวกเนื้อ import แล้วสอนเขาดูว่าดูยังไงดูยังไง ไม่งั้นเขาจะไม่รู้เพราะหลักใหญ่ๆที่ผมสอนอ่ะ ไม่ใช่ cooking อย่างเดียวให้ manage ด้วย คือการบริหารคน บริหารงานว่าเราจะจะมีวิธีการยังไงหรือว่า save cost ยังไงฮะว่าเราควรจะทำไงให้ร้านค้าเราอ่ะแบบกำไร
แรงจูงใจอันแรกเลยคือผมจะมาลองเรียน ทีนี้พอเรียนไปแล้วก็รู้สึกว่าชอบ ครับทีแรกว่าจะเรียนเดือนหนึ่งคอร์สหนึ่งตอนนี้เข้าเดือนที่สามแล้วครับ เสน่ห์ของมันก็คือมันหลากหลายฮะ มันสามารถเรานำไปดัดแปลงได้หลายๆอย่าง เราไม่ต้องมาตายตัวว่าเราทำอาหารฝรั่งจ๋าๆแบบนี้ก็ไม่ใช่ อาจารย์เขาจะวางแนวทางให้เราว่าการเปิดร้านนี่ จะทำยังไงบ้างยังไงบ้าง สอนเป็นแบบ เป็นขั้นตอนนะว่าจะต้องทำแบบนี้ครัวต้องแบบนี้ จานต้องแบบนี้ การจัดการอะไรต้องแบบนี้
อีกหนึ่งอาชีพที่ไม่ต้องมีต้นทุนเป็นเงิน เพียงมีความแข็งแรงและใจที่มุ่งมั่น ที่สำคัญกำลังแขนต้องดี เพียงแค่นี้ก็ผ่านหลักสูตรการเรียนนวดแบบเชลยศักดิ์ได้อย่างสบายๆ ที่สำคัญ วิชานี้พอจบคอร์สเรียนแต่ละรุ่น ก็จะมีแมวมองมาทาบทามให้ไปทำงานตามร้านนวดแผนไทยต่างๆทันที หรือบางคนก็รับงานนวดนอกสถานที่สร้างรายได้ไม่น้อยในแต่ละเดือน
ของเราก็จะเป็นการนวดแบบสอนแบบว่านวดเพื่อสุขภาพนะคะ เพื่อว่าให้คนที่ว่ามาเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ถึงว่าแนวที่ว่าในเรื่องแนวเส้นอะไรเงี้ยนะคะที่ว่าเราจะสอนไล่ตามระเบียบไปเงี้ยค่ะเราก็จะพยายามที่ว่าอันไหนที่เป็นประสบการณ์ของเรา เราก็จะมาสอนกับเด็กๆเขาค่ะ
เมื่อก่อนเป็นชาวเกาะ คือเกาะสามี นะคะ เป็นชาวเกาะเกาะสามีแต่พอมาตอนหลังเราก็มาได้อาชีพนี้แล้วเราก็ ตอนนี้เราพึ่งตัวเองได้ สามารถส่งลูกเรียนได้
ตลาดวิชาศูนย์ฝึกอาชีพบางพลัดแห่งนี้ เปิดรับสมัครนักเรียนตลอดทั้งปี ที่สำคัญไม่มีปิดเทอม เรียนจบแล้วมีวุฒิบัตรการันตีให้ ใครสนใจก็มาเรียนกันได้ ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ที่จะช่วยลดปัญหาคนว่างงานในสังคม ให้ลดน้อยลงได้